ก็เหมือนอาจารย์พุทธทาสพูดแหละว่าผิดแล้วก็ผิดไปแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือสิ่งที่เราจะต้องเตือนตัวเองคืออย่าให้เราไปทำผิดในเรื่องเก่าซ้
อ่า
อืม
ำก็แค่
อืม
อืม
นั้นนะมันมีแค่นั้นนะครับเพราะว่าทุกคนชีวิตก็ต้องไปต่อ
อืมอืม
ชีวิตมันต้องไปต่อ
อืม
มีเรื่องอะไรที่เศร้าที่สุดในชีวิตบ้างไหม
ไม่มีนะคะ
เรื่องที่เศร้ามีไหม ไม่มีนะ
เรื่องเศร้าๆไม่มี
แต่งตัวไม่สวย
มีไหม
อันนี้เครียด
อันนี้เครียดมาก
ถ้าแต่งตัวไม่สวยนี่ก็คือต้องลงที่ช่างแต่งหน้าแล้วแหละ
อ่า
ไม่เศร้าค่ะเครียด เครียดแล้วก็คิดว่ากูจะทำไงกูจะเปลี่ยนช่างหรือว่ากูจะหาช่างที่ไหนดี
สวยแล้วสวยแล้ววันนี้สวยสวย
แล้ววันนี้สวย
แต่มีเจอบ่อยค่ะยิ่งแต่ช่วงแรกๆที่หนูยังทำงานแบบเป็นพิธีกรรายการเนี่ยบางทีวันหนึ่งแต่งหน้าประมาณ4
ปิ๊งเลย เออเออ
รอบพี่บ๊วย
โอ้โห
อุ้ย
แล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรโอ้โหแบบบางทีเหนื่อยมากรู้สึก
เหนื่อยเหนื่อยนะ
คือ
แบบเหนื่อยมาก
คุณผู้ชมครับผมอันนี้ผมเห็นนะสิ่งที่แพรรี่เขาพูดว่าออกมาสึกออกมาคือเขาบอกว่าอยากดูแลคุณแม่
ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จเรียบร้อยออกมาจะเห็นว่าเขาเป็นพิธีกรเยอะมากอย่างเช่นช่อง8ที่เป็นอะไรนะรายการนะ
อืม
รายการฟาดหัวข่าวค่ะ
ฟาดหัวข่าวหรืออะไรก็ตามงานเยอะแต่วันหนึ่งเขาก็หันทุกอย่างกลับบ้าน
ต้องกลับ
มันเหมือนกับสิ่งที่เขาอะพูดมาตอนแรกแล้วเขาอะคืออันนี้คือสิ่งที่เขาไม่ได้เปลี่ยนนะ
อืม
คือเขาบอกว่าเขาอะจะกลับมาดูแลคุณแม่กลับไปหาที่ที่ปลอดภัย safe zone ของเขาแล้วสุดท้ายเขาก็กลับบ้านจริงแล้วก็ มามุมมองเนี้ยกระบวนการที่เห็นเงินอยู่ตรงหน้าแล้วปล่อยมาได้ยังไงแล้วไปที่เพราะมันเหมือน
ค่ะ
แพรรี่อย่าลืมนะเราเพิ่ง
ค่ะ
โอ้โหถาโถมเลยนะเอาง่ายว่า ปัจจัยนี่เอาใช้ว่าปัจจัยด้วยนะปัจจัยนี่
<laughs> ปัจจัยใช้กับพระเถอะค่ะ
ใช่
เงินทองดีกว่า
เรียกว่าเงินทองอู้ฟู่
เงินทองนี่ถาโถมเลยนะ
<laughs> เอาค่ะ
มาก เออ
ถาโถมเลยนะทำไมถึงปล่อยได้เอางี้อยากรู้
ค่ะ มันเหมือนเป็นการที่เราจำเป็นต้องซื่อสัตย์กับตัวเราเนาะแล้วหนูรู้สึกว่า
โอ้
เราสึกมาเพราะอะไรเป้าหมายที่เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราแบบตัดสินใจได้ว่าเราออกมาเถอะเรามีความกังวลในอะไรเรามีหน้าที่อะไรที่เราต้องรับผิดชอบดูแลซึ่งหนูได้ลั่นปากแล้วก็ได้พูดทั้งบอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับสังคมว่าที่หนูอันหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่เสียดายเลยที่หนูจะสึกออกมาคือการที่หนูได้มาใช้เวลาที่หนูเหลืออยู่หรือมาชดเชยเวลา18ปีที่หนูจากบ้านไปเนี่ยก็คือการที่หนูได้กลับมาอยู่กับครอบครัว
อืม
อืม
และอันนี้เมื่อเราได้พูดอันนี้แล้วว่าเหตุผลอันหนึ่งที่สำคัญเลยของการที่สึกคือเราอยากกลับมาอยู่บ้านอยากกลับมาอยู่กับครอบครัวฉะนั้นต่อให้หนูสึกมาแล้วหนูอาจจะมีจังหวะโอกาสบางอย่างที่ทำให้หนูแบบได้งาน
อืม
แล้วไปทำงานได้เงินอยู่ที่อื่นแต่ลึกๆมันก็ยังติดค้างอยู่ในใจว่านี่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราสึกออกมา
อืม
ทั้งที่มันเป็นเงินก้อนโต
และถ้าเรา เลือกเหตุผลอันนี้และเราสึกออกมานั่นหมายความว่าเราโกหกตัวเราแล้วเราก็โกหกสังคมด้วยว่า
อืม
อ่ะไหนบอกว่าดูแลแม่แล้วก็แบบหลงชื่อเสียงเนี่ยมาเป็นดาราอยู่ในกรุงเทพแม่มึงป่วยทิ้งแม่มึงอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าไม่ได้ทำแบบนั้นไม่ได้
เออเออ เออ เออ
หนูก็เลยพยายามหาทางลงและพยายามหาทางลงที่มันแบบที่มัน
และ
smooth ที่สุดและเป็นการรับผิดชอบต่อหน้าที่ด้วยก็คือทำรายการให้มันครบ season แล้วพี่บ๊วยอยู่ในวงการพี่ก็จะรู้
เอาจริงๆคนผู้จัดไม่ชอบนะเกลียดนะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเกี่ยวกับเรื่องของเขาค่ะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว
พูดถึงว่า เข้าใจไงเข้าใจแต่ไปถึงว่า คือผู้ใหญ่อะเพราะว่าเขาให้โอกาสมาแล้วปฏิเสธก็เหมือนแบบถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ไม่หนูก็ขอบคุณแล้วว่าหนูก็ขอบคุณที่ให้โอกาสหนูที่ผู้ใหญ่เอ็นดูหนูเขียนบทความนะคะก่อนที่หนูจะออกมาหนูเขียนบทความขอบคุณเลยไม่ได้มีปัญหากับผู้ใหญ่ในวงการ
อ๋อ อ่า อืมอืมอืม
อืมอืม
หรือใครเลยแต่ว่าหนูมีภาระหน้าที่ที่หนู
อ่ามีเหตุมีผล
มันสำคัญกว่าที่หนูต้องทำแล้วหนูก็บอกตรงๆค่ะ
เออ อ่ะ งั้นทีนี้ถามอันนี้ขอถามตรงๆนะ ทำหน้าที่อะไรอย่างที่แพรรี่บอกอันเนี้ยผ่านไปละ
ค่ะ
ทีเนี้ยตัวค่าตัวแพรรี่เองเนี่ยเราอยู่ในวงการบันเทิงเรารู้กันอยู่แล้วว่าถ้าแพรรี่ไปทำงานเนี่ยค่าตัวเยอะอยู่แล้วมันก็ต้องเป็นเงินก้อนมหาศาลถามตรงๆเลยเสียดายไหม
ค่ะ อืม ไม่เสียดายเพราะหนูคิดว่าหนูหาได้เยอะกว่านั้น
นี
ขอยืมสัก ยืมสักหน่อยช่วง
่
นี้ร้อน
เร่งแอร์หน่อยค่ะ
โอเคเล็กแอร์โอ้ดีขึ้น
อ๋อ ไม่ใช่
เร่งแอร์
ดีขึ้น
ไม่ใช่พี่
เร่งแอร์เร่งแอร์
อย่าให้ร้อนนะเดี๋ยวยืม
บ๊วยจะยืมเงิน
เอาละ
ตังค์นะไม่ได้นะร้อนอย่ายืมตังค์
ฮัลโหลอะไรนะพี่บ๊วย
เฮ้ยสายหักแล้วสายหักไปแล้ว
สัญญาณไม่ค่อยดีค่ะ
ช่วงนี้พี่มีทองอยากจะปล่อย
อะไร อะไรนะคะต้องเดินทางกลับตอนนี้เลยเหรอคะ
โอ้ยใจเย็นๆก่อนไม่ยืมก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดแอร์แล้ว
ขอบคุณ
เดี๋ยว
เปิดแอร์แล้ว
ค่ะ
ขยายความคำว่าแพรรี่สามารถหาเงินได้มากกว่านี้อีกนิดนึง
หนูว่าถ้าเรา
เอาอะไรมามั่นเอาอะไรมามั่นเออ
ศักยภาพในตัวเองค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่าเรามั่นด้วยความที่เราพูด
โอ้โห
อืม
แต่เรามีสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่มันรองรับอยู่แล้วก็คือเช่นตอนนั้นหนูทำงานอยู่ในวงการก็จริงแต่หนูไม่ได้ทิ้งการขายของออนไลน์ที่
อืม
อ่า
หนูทำอยู่หนูทำงานในวงการแต่หนูก็ยังสร้างงานให้ญาติพี่น้อง
อืม
ครับ
ที่บ้านขายน้ำ
อ๋อ
ครับ
พริกบ้างขายอะไรต่างๆแล้วแต่ตอนนี้กะปิหนูขายดีมากตั้งแต่หนูไปออกรายการเนี่ยหนูรู้สึกว่าต่อให้หนูไม่ได้ทำอันนึงหนูก็ไม่หมดศักยภาพที่หนูจะสามารถดิ้นรนและหาเงินได้หรอกต่อให้มันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตรงที่เราอยู่ในจุดที่มันอยู่ในวงการนะแต่ถามว่า
อืม มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น
แล้วหนูคนตัวคนเดียวหนูไม่มีน้องนะหนูไม่มีพี่น้องหนูมีแค่พ่อแม่
เออ
อืม
หนูจะต้องหาเงินไปขนาดไหนกันเชียวกับการ
อื
อืม
ได้เงินเยอะแต่เราไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอะหนูรู้สึกแบบนั้นนะเหมือนตอนที่หนูอยู่กรุงเทพหนูอยู่แค่กลับมาหนูอยู่ที่คอนโดห้องแคบๆ
ม
แล้วก็นอน
อย่างเงี้ยแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมาเพื่อที่จะ
ไปทำงาน
แบบ เงี้ยกับคนแล้วเสร็จแล้วกลับมาเข้าห้องก็แบบเหนื่อยเหมือนเดิมละมันไม่ได้หนูรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การใช้ชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเพื่อตัวเองหรือเพื่อคนที่เรารักอ่ะมันไม่ใช่
อืม
และถ้าใครไม่มีแม่ที่ป่วยเป็นโรคที่แบบ
อืม
เรารู้กันอย่างมะเร็งอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่า
อืมอืมอืม
ตอนนี้เป็นไงคุณแม่
ต่อให้หนูแบบหาเงินได้เยอะแต่ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้วแล้วเงินแบบนั้นไม่ได้ไป support ความสุขของแม่
อืม
ไม่มีประโยชน์หรอก
อืม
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 เพราะว่าเงินหาเมื่อไหร่ก็ได้หนูยังอายุยังน้อยอยู่เลย
ดูใช่ใช่
ใช่
อ่ะเมื่อกี้พี่บ๊วยถามคุณแม่เป็นไงละมั่งคุณแม่กำลัง
ค่ะ
คุณแม่เป็นไงคุณแม่
ใจดีไหม
ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังอยู่ในกระบวนการรักษาเพราะว่ามันไม่ได้หายขาดเนาะเราก็
อือหือ
อืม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 
รู้อยู่โรคมะเร็งเนี่ยก็ยังเพิ่งกลับไปให้คีโมอีกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
อ่ะแพรรี่ทำงานอะไรแล้วมีความสุขที่สุด
ทำงานอะไรก็ได้ที่เราได้ใช้ชีวิตไปด้วยแล้วก็หาเงินไปด้วยซึ่งตอนนี้หนูพอใจมากๆกับชีวิตตัวเองเพราะว่าหนูสามารถแบบหาเงินได้เช่นหนูขายค้าขายออนไลน์
อืม
ทำงานอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับพ่อแม่อย่างเต็มที่เลยอยากตื่นตอนไหนก็ตื่นอยากกินตอนไหนก็กินอยากนอนตอนไหนก็นอนเนี่ยคือความสุขที่สุดแล้วหนูรู้สึกว่าพอแล้วแค่นี้
อืม
แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความสุขอะความสุขช่วงที่บวชอยู่ช่วงที่อยู่วงการบันเทิงกับช่วงที่มาเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ย
อืม
สุขต่างกันไหมและอันไหนสุขที่สุดสำหรับแพรรี่
มันสุขคนละอย่างกันแต่ว่าถ้า เป็นความสุขที่ต้องเอาไปวัดกับเป้าหมายในชีวิตอ่ะแน่นอนว่าความสุขที่หนูรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ไม่เราไม่พูดว่าอย่างไหนสุขมากกว่ากันดีกว่า
อืม
อืม
มองว่าแบบไหนเป็นความสุขที่มันตอบโจทย์กับชีวิตเรามากที่สุดก็ต้องเป็นความสุขอย่างที่หนูเลือกอยู่เพราะหนูรู้สึกว่าคนเรามันบางทีเราไม่ได้เป็นคนที่สามารถเลือกอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะบางทีเราก็จำเป็นต้องเลือกอะไรที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งแล้วก็ต้องยอมปล่อยอะไรอีกหลายๆอย่างที่เราเลือกไม่ได้เหมือนโบราณสอนอ่ะจับปลาสองมือมันไม่ได้หรอกบางที
อืม
อืม
เราก็ต้องเลือกจับอันใดอันหนึ่งแล้วอันอื่นที่จับไม่ได้ก็ปล่อยไปแล้วไม่ต้องไปเสียดายมัน
ก็คือตอนนี้มีความสุขมากเกิดวันอะไร
อืม
สุขตามอัตภาพค่ะ
เกิดวันอะไร
เกิดวันพุธค่ะ
เวลาตกฟากเดี๋ยวจะขโมยดวงซะหน่อย
อาจารย์ละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิ
ขโมยดวงไม่กลัวขโมยดวงไม่กลัวกลัวขโมยเงิน
ขโมยดวงได้ไหม
ขโมยดวงเอาไปเลยอยากได้เอาไปเลยค่ะเดี๋ยวบอกให้หมดเลยพี่บ๊วยเอาไปเลยทำไปทำอะไรผู้หญิงผู้ยำอะไรเอาไปเลย
เออ เออเน้น
ทำของใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือถ้าเอาดวงไปไม่พอเอาตัวไปด้วย
เออ
เดี๋ยวให้ตัวไปด้วยเลย
โอ้ยสุดยอดเลยทีเดียวเชียว
เออ เออ
โอ้ยใหญ่ทั้งตัวชอบเนี่ยมันติดอยู่ในหัวออกไม่ได้เลยอะใหญ่ทั้งตัว
อ่ะ งาน ไหนไหนพูดเรื่องนี้แล้วมองยังไงกับเรื่องนี้มั่ง
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
ขโมย
ขโมยดวง
ขโมยดวงเนี่ย
ดวง
เนี่ย
แล้วเธอ
ฮะ
เออ
ไม่รู้ว่าความรู้สึกหนูเดียวย่านมันขอโทษนะถ้ามีใครเชื่อเรื่องนี้แต่หนูรู้สึกว่า มันอยู่ที่พื้นฐานความคิดเราก็แล้วกันถ้าคุณเชื่อเรื่องดวงเรื่องอะไรเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่คุณจะมีความรู้สึกกังวลและมีความคิดว่าเรื่องขโมยดวงมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้หรือมีจริงแต่สำหรับหนูเนี่ยชีวิตหนูไม่มีคำว่าดวง ชีวิตหนูมีแต่คำว่าคิดและทำไม่มีไม่ดูและห้ามดูด้วยถ้าดูหนูด่า
แพรรี่ไม่เคยดูดวงเลยเหรอ อุ้ย
หนูพูดตรงๆนะตอนที่หนูสึกมาใหม่ๆหนูมีปัญหากับอาจารย์สินแส
เหรอ
เข่ง
เออเออเออ
แล้วเพิ่งดีกันตอนที่ไปรับรางวัลล่าสุด
อ๋อดีกันแล้วเนาะ
อ๋อดีกันแล้ว
เนี่ยก็พอเห็น
อย่าใช้สื่อตรงนี้ไปฟ้องอะไรกันนะไม่เอานะ
ไม่มีแล้วไปเจอกันอาจารย์ก็น่ารักมากๆหนูก็ถามอาจารย์เนี่ยวันนี้หนูมาเจอกันแล้ว
เออดูดวง
จะดูดวงหนูอีกไหม
<laughs> ถามนี่เลย
อาจารย์ยังอยากดูดวงหนูไหมแบบไม่ดูแล้วอาจารย์ชื่นชมแพรรี่มากเป็นอะไรนี้นะหนูก็แบบหนูก็เลยบอกอาจารย์หนูขอโทษนะคะถ้าแบบว่าเมื่อก่อนมันแบบหนูใช้คำพูดรุนแรงอะไร
อ๋อ อืม
โอ้ดีดี
กับอาจารย์อะไรแบบนี้หนูก็ขอโทษมันอาจเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันแบบนี้ไม่ได้มี
อืม
อืมใช่
โอกาสมาคุยมาเคลียร์กันมันก็เลยทำให้
อืม
ถ้าส่วนไหนที่หนูแบบพูดกับอาจารย์แล้วมันเป็นการก้าวร้าวไม่เคารพผู้ใหญ่อะไรเงี้ยหนูก็ขอโทษด้วยอาจารย์ก็เลยชวนมานั้นเนี่ยอัดคลิปวิดีโอ
อืมอืมอืม อืม
ไลฟ์เลยอ๋อ
เหรอ
ลง TikTok ช่องของอาจารย์เนี่ยก็
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
เลยแบบไม่มี ต่อไปนี้ไม่ดูอีกแล้วแพรรี่อาจารย์บอก
คือ
ไม่กล้าดูแล้ว
คุณผู้ชมครับอันนี้นะอันนี้เป็นความรู้จากพระไตรปิฎกข้อห้ามสิกขาบทต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ให้รู้เลยว่า มันมีความคิดต่างๆมหาศาลมากมายในถ้าเกิดคุณอ่านคุณจะรู้ว่าในสมัยพุทธองค์เนี่ย พลังงานแห่งจิต
ค่ะ
เราสามารถจินตนาการได้มหาศาลมากแม้กระทั่งเรื่องดวงขโมยดวงถ้าเราเชื่อมันจะเป็นแบบนั้น1
ค่ะ
2 3 4มันจะมีเหตุและผลแบบนั้นเลยไหมครับ
อืม
มัน หนูชอบที่อาจารย์ตื่นธรรมแกพูดวันนี้ในรายการ
เออ
อืมใช่
นะคะ
เออเออเออ
เดี๋ยวย้ำก่อนว่าหนูไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์ทุกเรื่องนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหลักคำสอนหรืออะไรส่วนใหญ่เราค่อนข้างมองตรงกัน
อ่า
อืม
หนูเห็นด้วยชอบที่อาจารย์ตื่นธรรมแกพูดว่าคนเราถ้ามันมีความคิดเอ็นเอียงไปในเรื่องไหนอ่ะ
อืมอืม
มันก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นแหละสังเกตไหม
อืม
เขาเรียกว่าจับถูกจับถูก
เหมือนหนูว่าถ้าสมมติแบบหนูเป็นคนที่ชอบหมกมุ่นเรื่องผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบความคิดหนูว่าแบบเอ๊ะเดี๋ยวเสร็จรายการนี้จะ
เออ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 
ยอด
ไปไหน
สุดยอด สุดยอดคุณ
เอ๊ะกูจะไปที่ไหนดีล่ะ
สุดยอด
กูจะไปร้านไหนดีวะ
คุณคือไอดอลคุณคือไอดอลคุณคือไอดอลคุณยอมคุณสุดยอดแล้วเนี่ยพี่อยากพูดแบบเนี้ย
นี่เลย
อยากบอกอุ้ยผมบ้ากามอะไรเงี้ย
อ้าวไม่ผิดนี่อ้าวทำไมอ่ะเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกโน้มเอียงไปเรื่องไหนเราก็จะคิดวิตกอยู่แต่กับเรื่องนั้นก็เหมือนกันถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเรามีความคิดโน้มเอียงหรือมีความรู้สึกว่าเราเชื่อในเรื่องของราศีเรื่อง
เออ เออ เหมือนที่อาจารย์เบียร์พูด
อืมดวง
ของดวงชะตาอะไรแบบนี้แหละมันก็ไม่แปลกที่เราจะมีการดำเนินวิถีชีวิตเราไปด้วยความเชื่อที่เรายึดสิ่งเหล่านี้มาเป็นหลักสำคัญ
อืมอืมในชีวิต
จิตเตนะนิยติโลโกนะคะ
จิตโลก
แปลว่าอะไรฮะ
สัตว์โลกเนี่ยหมุนไปตามความนึกคิดของตนเอง
ใช่
อื
คุณนึกคิดเรื่องไหนเป็นส่วนใหญ่
ม
จดจ้องอยู่กับสิ่งไหนสิ่งนั้นแหละมันก็จะมีอิทธิพลชักจูงวิถีชีวิตคุณ
อื
แต่ถ้าคุณไม่เอาจิตของคุณไปผูกมัดไปจดจ่ออยู่กับเรื่องไหนอ่ะคุณก็จะมีความเป็นอิสระในความคิดและในตัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม อืมแล้วจริงๆแพรรี่มีโน้มเอียงไปเรื่องไหนบ้างไหม
เยอะทุกคนมีหมดอย่าบอกว่าเราไม่มีจิตยึดติดหนูก็มีจิตยึดติดนะอย่างหนูยึดติดความสวยความงามอย่างเงี้ยถ้ารู้ว่ามาออกรายการพี่บ๊วยต้องสวยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องแบบอ่ะวันนี้ต้องแต่งสวยต้องสวยนี่ก็คือจิตยึดติดอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเราอยากมีความสวยความงามทุกคนมีหมดแหละค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมอืม อืม อืม อืมอืม
อืม
อย่างอันนี้พลังงานแห่งจิตอันนี้คุณผู้ชมอันนี้ดีมากเพราะว่าถ้าเรายึดไปด้านหนึ่งมันจะเขาเรียกว่าจับถูกอ่ะเฮ้ยใช่เลยเหมือนเราหมกมุ่นกับตัวเลขเราจะเจอตัวเลขเต็มไปหมดสมมติเราสนใจเรื่องเลข8หรือเลข18หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเห็น
อ๋อ อืม ค่ะ
มองเห็นแต่พวกนั้นเออ
ไปหมดเขาเรียกว่าโฟกัสสิ่งไหนมันจะเห็นสิ่งนั้น
อ่า ถูกต้องค่ะ
อย่างนี้ถ้าในมุมมองแบบนี้คืออยากให้คนโฟกัสสมมติว่าคนที่ กำลังสนใจเรื่องของดวงเรื่องของการอะไรต่างๆเนี้ยอยากให้เขาโฟกัสยังไงเพื่อให้
อืม
ประสบความสำเร็จพี่ว่าแพรรี่ประสบความสำเร็จแล้วนะ
หนู ค่ะ
ให้คุณค่าตัวเองมีรายได้มีชีวิตที่น่าพอใจทำยังไงครับ
หมายถึงว่าถ้าคนเชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เออ
หนูว่ามันชีวิตมันต้องมีความ balance เนาะหนูไม่ได้บอกว่าเราจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยปฏิเสธทุกอย่างและโดยข้อเราต้องเคารพข้อเท็จจริงว่ามันเป็นไม่ได้หรอกพระเจ้าบอกว่านานาทิฏเถนานาสยิเต
อืม
ค่ะ
คนเรามันมีความเห็นแตกต่างกันจะทำให้คนเห็นเหมือนกันตรงกันทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าถ้าสำหรับหนูถ้าหนูให้คำแนะนำหนูก็บอกว่าเราก็เดินในทางที่มันพอเหมาะพอดีไม่ไปยึดความเชื่ออะไรมากไปแล้วมันจนทำให้มันกลับกลายมาเป็นแทนที่ความเชื่อที่เรายึดอ่ะก็คือถ้าเราเป็นหลักศาสนาพุทธนะคะเราไปยึดอะไรเราไปยึดความเชื่อยึดศรัทธายึดความเห็นอะไรแล้ว
ไม่ได้
ความเชื่ออันนั้นความเห็นอันนั้นมันควรจะเป็นสิ่งที่มันมาปลดเปลื้องพันธนาการคือความทุกข์ในจิตใจเราอันนี้คือหลักของ
อืม
อืม
พุทธเจ้าเลยถ้าพุทธเจ้าสอนทำอะไรให้คนเนี่ยทำอันนั้นจะต้องมีประโยชน์อันนึงคือดับทุกข์แก้ปัญหาให้ได้ถ้าสิ่งที่พูดไม่สามารถแก้ปัญหาหรือดับทุกข์ได้พุทธเจ้าไม่พูดพุทธเจ้าบอ
อืม
อืม
กว่าพุทธเจ้าพูดสองอย่างทุกข์กับการดับทุกข์ ปัญหากับการแก้ปัญหาก็เหมือนกันคุณจะยึดความเชื่ออันไหนเนี่ยถ้าคุณไปยึดแล้วมันยิ่งทำให้คุณแบบ
อืม อืม
ตาบอดอยู่แล้วตาบอดหนักเข้าไปอีกหูหนวกอยู่แล้วหูหนวกหนักเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ลองแบบพิจารณาให้มันดีๆไหมลองแบบทบทวนไอ้ความเชื่อความเห็นดูไหมและสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่บางทีใครบอกใครไม่ได้หรอกเพราะว่าสิ่งที่มันจะสอนคนได้ดีที่สุดนะคะหนูบอกเลยไม่ใช่หนังสือเล่มนี้นะหนู
อืม
ครับใช่
บอกเลย ชาวพุทธจะแบบถล่มหนูก็ช่างหนูไม่เชื่อว่า อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่สอนคนได้ดีที่สุดแม้จะเป็นพระไตรปิฎกหรืออะไรแต่ว่า ธรรมะที่แท้จริงมันคือประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ทุกคนมีความทุกข์คนละอย่างกัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคุณไม่เข้าใจความทุกข์ในตัวคุณคุณยังไม่มองไม่เห็นความทุกข์ในตัวคุณแล้วคุณคิดว่าคุณจะหาวิธีดับทุกข์ได้โดยอ่าน ธรรมะที่มันอยู่ในหนังสือเล่มนี้
อืม
คุณไม่มีทางเจอทางดับทุกข์หรอกก่อนที่คุณจะมาค้นหา
อืมวิธี
การดับทุกข์หรือวิธีการทุกข์คุณต้องค้นหาความทุกข์ในใจคุณให้เจอก่อนแล้วคุณต้องยอมรับมันให้ได้ก่อนอันนั้นคือสิ่งที่มันจะเปิดตาคุณให้คุณเห็นธรรมะที่มันอยู่ในนี้ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้
ยอมรับแล้วไปต่อ
มันมีขั้นตอนและวิธีในการค้นหาไหมคือบางคนมันหาไม่เจอจริงๆนะบางคนก็แบบเอ้ยฉันทุกข์
ใช่
เออมันแค่รู้สึกแบบอึนๆแบบหน่วงหน่วงอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณไม่รู้มันคืออะไร
เออ แบบไม่อยากตื่นขึ้นมาทำอะไรเลย
เป็นอะไรคะอื่นๆหน่วงหน่วง
เออ ปวดขี้อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคะขี้ไม่ออกหนูก็เลยจะพูดขี้ไม่ออกแล้วมึงขี้ไม่ออกหรือว่ายังไงมึงบอกมึงหน่วงมึงลองกินยาถ่ายดูไหมเพื่อมึงจะได้หายหน่วงมึงลองกินยาถ่ายดูไหม
คือมันหมองหมอง ฮะ
แม่อยากจะหยิบสปอนเซอร์คือมันคือยังไงว่าบางทีมันปวดหัวก็ได้ใช่ว่าปวดหัว
เออ
อ๋อหน่วงหน่วง
มันเครียดมันเครียด
อ่ามันเครียด
เออปวดหัว
มึงก็กินพารา
นวมเป็นอย่างอื่นแล้วพี่นึกอย่างอื่นนะ
กินพาราไปสิ
อ๋อ
หน่วงหน่วง
หนึ่งห่วง
มันบางทีมันเอาออกไม่ได้อะ
เออ
เออ
ความคิดมันเอาคำพูดความคิดมันแบบว่าฟุ้งซ่านเลยยิงเข้ามายิงเข้ามา
เฮ้ย
ตอนที่นึกถึงตอนที่เราแพ้แล้วเราขึ้นมายังไงอันนี้ช่วยแนะนำหน่อยสิ
อืมหมายถึงยังไงอ่ะพี่บ๊วย
อย่างเช่น อย่างเช่นอันนี้ต้องถามดอยว่าดอยเองเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันอย่างเช่นอาจจะตอนที่ดอยรู้สึกว่าคำว่าหนุ่มๆของดอยคืออะไรเพราะพี่ไม่ใช่ดอยพี่อธิบายไม่ใช่ดอยหรอก
ก็ คือเรารู้สึกว่าชีวิตมันมืดมืด
ค่ะ อืม
เราทำอะไรก็ไม่มีความสุขทั้งๆที่เราเคยทำอะไรในสิ่งที่เราอยู่แล้วมีความสุขแล้วมันก็ไม่ใช่
เออ มันหนูว่าที่คนหลายคนที่มีความคิดแบบนี้รู้สึกมืดมืดมนมนหรือหน่วงหน่วงเนี่ยมันเป็นลักษณะของความทุกข์สะสมจากการที่คุณไม่เคยเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวคุณ
เออ เออ
โอ
เลย
อื้
คุณไม่เคยรับผิดชอบอะไรที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเลยแล้วพอสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะคุณก็ไปหาวิธีการอันอย่างอื่น
ม
อืม
อันอื่นที่คุณคิดว่ามันจะแก้ได้มันจะช่วยได้ซึ่งมันแก้ไม่ได้มันช่วยไม่ได้ก็คือวิ่งไปหาสิ่งอื่นที่มันอยู่นอกตัว
อืม
ถูก
อ่าค้น
แทนที่จะมาแบบ โฟกัสกับ
กลับมาหาตัวเรา
ตัวเองแล้วถามตัวเองให้มันจริงจังว่าไอ้ที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยเรามีส่วนทำให้มันเกิดไหม
โอ้นี่ดีนี่ดี
อืม
มี
ถ้าเรามีส่วนเราก็ต้องยอมรับว่าเราตัวเรานั่นแหละมีส่วนที่ทำให้มันเกิดเมื่อ
อันนี้ดี
อืม
มันเกิดขึ้นแล้วทำยังไงมันแก้ไขได้ไหมถ้ามันเป็นปัญหาแค่ตัวเราคนเดียวหนูว่าแก้ง่ายแต่ถ้ามันเป็นปัญหาที่มันมีความ
เออ เกี่ยวข้องกันอื่น
เกี่ยวข้องกับคนอื่นหรือสิ่งอื่น เราก็ต้องเดินเข้าไปหามันน่ะ
อืม
อืม
ไปหาไอ้ตัวที่มันเป็นปัญหากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมันเนาะแล้วก็แบบ
ไม่ให้หนีปัญหา
แล้วก็แบบ จัดการมันน่ะก็คือมันต้องค่อยๆจัดการหนูว่าเชือกอยู่ดีๆกว่ามันจะเป็นปมอ่ะมันไม่ได้อยู่ดีๆมันเป็นปมมันมาจากการที่มันค่อยๆพัน
โอ้ยนี่คมอันนี้คมจดก่อนดีกว่า
อุ้ยจดจด
ค่อยๆมัน
เชื่ออยู่
จดจดจดเร็วจด
เอา
อะไร
เชือก
หยอก
นะ
เชือก
หยอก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 
เชือกมันอ๋ออ๋ออ๋ออันนี้จับจริงเว้ย
เชื่ออยู่ดีมันจะไปปมไม่ได้
กว่ามันจะเป็นปมอ่ะมันไม่ใช่แล้วเหมือนที่โบราณต่อหน้าวัวพันหลักอ่ะไม่ใช่
เออ
เออ
อยู่ดีๆมันจะพันหลักแต่มันต้องมาจากการที่มันแบบค่อยๆวนทีละนิดทีละนิดแล้วมันแบบวนมากๆเข้าจนมันแบบหาทางแก้ไม่ได้
อื ม
อาการของดอยอธิบายว่ามันคืออาการทางร่างกายแล้วแต่จริงๆแล้วมันมาจากการสะสมเล็กๆน้อยๆของความเครียดสะสมอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของซึมเศร้าไบโพล่าก็ได้เพราะฉะนั้น
ถูก ใช่ ใช่
มีส่วนค่ะ
วันนี้เวลาเจอปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะการหนีปัญหาเราจะคิดว่ามันง่ายแต่แพรรี่เราจะบอกว่าการเข้าไปเผชิญหน้าปัญหายอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราก่อนแล้วค่อยแก้มันทีละปมแก้มันทีละปมวันหนึ่งมันจะหายหน่วงเอง
ไม่มีใครหนีปัญหาได้ค่ะบนโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถหนีปัญหาได้เพราะคุณหนีไปไหนปัญหามันก็จะไปตามมันก็จะไปกับคุณเพราะว่าปัญหาที่แท้จริงมันคือความคิดที่ไม่ตกที่มันอยู่ในจิตใจคุณอยู่ในหัวของคุณคุณไปที่ไหนมันก็ไปต่อให้คุณมีความทุกข์คุณจะบินเครื่องบินหนีไปญี่ปุ่นความทุกข์ก็ตามคุณไปญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ทำไงแล้วแก้ยังไงแก้ยังไง
คุณก็ต้องไม่ต้องหนีไปไหนคุณก็แค่มานั่งคุยกับตัวเองมันก็คุยกับตัวเองแล้วก็ยอมรับกับตัวเองว่า
เช่น
มึงมีปัญหาอะไรในตัวของมึงแล้วปัญหาเนี่ย
คือมีคือแพ้
คุยหน้ากระจกไหมหรือคุย
ไม่ต้องคุยน่าจะคุยกับตัวเองให้มันชัด
แต่งตัวอย่างนี้คุยกับตัวเองไหม
ไม่ต้องแต่งตัวค่ะแก้ผ้าคุยก็ได้
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
แก้ผ้าคุยอยู่เนี่ย
เหรอ
ก็คือคุยกับตัวเอง
แพรรี่แพรรี่ถามตัวเองอะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรเนี่ยเหรอ
มันไม่ใช่ว่าเราต้องมานั่งคุยแล้วแบบ ตะโกนเสียงอ่ะมันนั่นมันคนบ้าแล้วแหละนั่นต้องไปชอบจิตแพทย์แล้วนะถ้าอยู่ดีมาเที่ยวตะโกน
เออ
ก็คือคุยกับตัวเองก็คือสำรวจความรู้สึกข้างในตัวเองอ่ะ
เออ
บางทีความเงียบก็ช่วยได้นะลองนั่งแล้วก็ลองแบบลองถามตัวเองดูดีๆซิว่าเอ้ยความเครียดปัญหาเนี้ยมันมาจากไหนมันมาจากการที่เรารู้สึกว่า
อืม
เราไปทนแบกมันไว้
อืม
หรือเปล่าทั้งที่บางปัญหาเราก็สามารถที่จะวางมันได้หรือทิ้งมันได้บางส่วนก็ทิ้งได้แต่บางคนก็คือไม่ทิ้งเลย
อืม
ไม่กล้าที่จะทิ้งไม่กล้าที่จะวางแบบนี้ค่ะแล้วก็แบบต้องแบกมันไว้ตลอดเวลาแล้วก็บอกโอ้ทุกข์เหลือเกินหนักเหลือเกินอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ก็วางได้ก็วางไปบ้างที่แต่บางคนจะมีความรู้สึกแบบชีวิตฉันสูญเสียอะไรไม่ได้อะ
นะ
หลายคนจะมีความรู้สึกว่า ฉันสูญเสียอะไรไม่ได้
อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็จำเป็น
ฉันไม่ ทุกอย่างไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันสูญเสียตลอดเวลาอยู่แล้วแหละชีวิตมนุษย์อ่ะ